ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง My name is คูน นะครับผม วันนี้มาพบกันนะครับ ก็แสดงว่าจะต้องมีกล่องสุ่มนะครับ มาใหม่นะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่มมัมมี่ทองนั่นเองนะครับ นี่เลย มัมมี่ทองเฟี้ยวๆเลยนะ มีมัมมี่ขาวมัมมี่เหลืองแล้วก็เป็นมัมมี่ทองต่อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของชุดแดงนะ ก็จะเป็นตัวชุดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น หัวมันนะครับ ว้าว ก็ถือว่าเป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะครับ ชุดประกายมากนะครับ โอเคเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็นชุดมัมมี่ทองนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะสไตล์คล้ายๆชุด มัมมี่แดงนะครับ จะมีสายห้อยระโยงระยางอยู่นะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ ถ้าภาวนาขอให้ได้ชุดแดงก็คงเป็นไปได้ยากนะ <laughs> เราก็ภาวนาให้ได้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกก่อนนะ ก็ วันนี้เราก็จะมาใช้คูปองฟรีนะครับ สะสมมาตั้งนานนะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ใบนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเปิดนะครับ เราก็มาลุ้นตรงการันตีแล้วกันนะ การันตีก็สามครั้งนะครับ คือกล่องที่ห้า กล่องที่สิบห้า แล้วก็กล่องที่ยี่สิบห้านะครับ โอเค ก็มาลองลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดประเดิมก่อนละกัน กล่องส่วนลด สิบแปด ยู ซี นะ ไปเลยครับที่กล่องแรกนะ โอ้โห โอเค ได้เหรียญมาร้อยหนึ่งนะครับ ก็โอเคอยู่นะ โอเคครับ มา เราจะไปกันต่อนะครับ ที่สิบกล่องแรกนะครับ มาดูกันว่าของการันตีชิ้นแรกเราจะได้อะไรนะ ฮึบ โอ้โห ของการันตีเป็นของม่วงนะทุกคน แต่ว่าของที่ไม่ได้รับเชิญ ได้เป็นของชมพูเฉยเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ได้เป็นหมวกคาวบอยนะทุกคน ของการันตี เอาเป็น epic ใช่ไหมครับ เอาเป็น epic เฉย โอเค งง โอเค ไปครับ ไปต่อครับ กล่องที่ยี่สิบ เอ่อยี่สิบกล่องนะครับโอเค ฮึบ เอา ของการันตีเป็นกระเป๋านะทุกคน กระเป๋ามาแล้วนะครับ เป็นปืนเป็นกระเป๋าต่อไปต้องเป็นชุดแดงหรือเปล่านะ อ่ะลองไปอีกสิบกล่องแล้วกัน ฮึบกล่องที่สามสิบนะครับ เราจะต้องได้ของการันตีฮึบ โอ้โห หมวกมานะครับ โอ้โหหมวกมาแล้วชุดก็ต้องมาหรือเปล่านะ ใช่ไหมทุกคนหมวกมาแล้วชุดก็ต้องมาหรือเปล่า ไปครับไปต่อ หมวกมาแล้วชุดต้องมานะ ตอนนี้ไม่มีการันตีแล้วนะทุกคน อันนี้คือดวงล้วนๆเลยนะครับโอ้โหได้ร่มมานะครับ ได้ร่มได้ชุดนะ ชุดท้าดวลนะแล้วก็ร่มนะครับ ไปครับ กล่องที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้ว ชุดแดงจะออกไหม ตั๋วฟรีเนี่ยจะออกไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราพักก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราพักก่อนนะ โอเค มา เราพักก่อนนะโอเคนะครับตอนนี้เราก็จะเหลืออยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่กล่องนะครับหรือว่ากดได้อีกประมาณเจ็ดครั้งนะ ไปครับ จะยอมครับ อีกเจ็ดครั้งนะครับเจ็ดสิบกล่อง กล่องละสิบครั้งนะ ฮึบ ถ้าได้ชุดแดงมานี่กรี๊ดแตกเลยนะทุกคน เห็นเขาบอกว่ามันเกลือมากเลยนะกล่องเนี้ย ใช่ไหม น่าจะเกลือ โอ้โห อาร์ พี ก็มารัวๆเลยนะจ๊ะ นี่คือสะสมไว้ไม่เปิดอะไรเลยนะทุกคนเพื่อกล่องนี้เลยนะ ห้าสิบ กล่องนะครับได้อีกห้าสิบกล่องนะ ดูดิ มันไม่บอกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอว่ามันจะออกที่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่เนี่ย มาเถอะนะชุดมาเถอะนะ มาเถอะมาเถอะ ไป ห้าสิบกล่องนะครับขอให้ได้ได้ไหมปิดก่อนไม่กล้าดู ทำไมมันเงียบ ฮ่า ไป ฮึบ ชุดแดงชุดแดง โอ้โหได้ชุดซ้ำนะทุกคนโอเคเปิดรัวๆเลยแล้วกัน ไปครับ เปิดรัวๆเลยแล้วกัน น่าจะเหลืออีกประมาณสองครั้งนะทุกคน ไม่หมุนเลยนะครับ แจ๋วมาก โอเคอีกแค่สองครั้งนะครับทุกคน อีกแค่สองครั้งเท่านั้นนะ มันมีคนเปิดได้มั่งหรือเปล่าเนี่ยอีชุดแดงเนี่ยออกยากเย็นอะไรขนาดนี้ ร้อยยี่สิบใบนะทุกคน ชุดแดงไม่มานะครับ โอ้โหไป รอบสุดท้ายนะครับ ไป ที่สะสมมาสองซีซั่นนะครับ ใช่หรือเปล่านะโอ้โห เงียบกริบเลยนะ เงียบกริบเลยนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นลายใบนะสี่ครั้งนะเปิดไปเลยนะครับ ไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะ ข้ามเลยแล้วกัน ข้ามเอ้า พอเปิดอย่างนี้มานะครับโอเค ก็ยังดีนะรางวัลปลอบใจนะทุกคน ไปครับ <laughs> โอ้โหชุดมัมมี่ไปอยู่ตรงไหนนี่ ชุดมัมมี่ทองไปอยู่ตรงไหนนี่ ชุดนี้อีกไปอยู่ตรงไหนเนี่ย หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับก็สรุปว่าได้เป็นตัวยูซี่มานะครับหนึ่งกระบอกนะแล้วก็ได้เป็นหมวกนะครับผมเป็นหมวกมัมมี่ทองนะครับ แล้วก็จะได้เป็นในส่วนของกระเป๋านะครับกระเป๋า แล้วก็จะเป็นที่ห้อยกระเป๋านะครับผมแล้วก็ล่มนะ ได้ล่มมาด้วยนะแล้วก็ได้ชุดนี้นะครับนี่ ชุดท้าดวลนะครบเลยนะชุดพยาบงพยาบาลเอ้ยชุดแอร์โฮสเตสนะครับ ก็ได้ครบเซตเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับกล่องนี้ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ